ครั้งแรกคนแรกคือแบบคุยไปชั่วโมงแล้วก็แบบอ้าวปิดไม่ได้
เออ
<laughs> คนที่ปิดได้ก็คือหลังจากที่เอา skill ของครูติน่ามาลองปรับ เนาะแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปเพราะเราจะแบบเก่งมากผมแบบต้องไปขายเขาเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ตอนแรกๆที่ซินเริ่มธุรกิจอะค่ะซินเริ่มจากการติวภาษาจีนคือซินมีเป้าหมายที่อยากที่จะทำให้คนเห็นรู้จักเพจครูพี่ซินมากขึ้นแล้วก็ เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้มากกว่านี้อ่ะฉะนั้นซินมองว่าวิธีการใดก็ได้ที่จะทำให้ซินสามารถที่จะให้ลูกค้าค่ะเขาได้ลงทุนในตัวเองอ่ะ ซินพร้อมที่จะเรียนรู้ไอ้ตรงนั้นอย่างไอ้การโทรปิดการขายเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการที่ต้องทำให้เขาชัดเจนในตัวเองก่อน คือมันมีเดือนนึงอ่ะคือเดือนกันยายนคือแบบ อันนี้คือซินแบบทักไปหาครูติน่าเลยนะว่าแบบโอ้โหยอดขายคือตกมากคือแบบว่านักเรียนหายไปไหนคือเราแบบเฮ้ยไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาคอนเทนต์ดึงดูดนักเรียนแล้วก็ปิดการขายผ่านในคลิปได้อย่างเดียวแล้วอ่ะเพราะว่าเราก็ทำอยู่แต่ว่าเฮ้ยทำไมแบบมันเหมือนจะไม่ค่อย work อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนักเรียนหายแล้วก็ยอดขายตอนนั้นคือจะหมดสิ้นเดือนแล้วอ่ะจะหมดสิ้นเดือนกันยาแล้วขายได้ประมาณ 20,000 เองมั้ง ซึ่งมันตกพวบจากแบบคืออย่างน้อยซิต้อง 50,000 อ่ะ 50,000 80,000 อย่างเงี้ยแล้วแบบแค่ 20,000 เองแล้วแบบจะรอดไหมวะเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอได้ลองเอาเทคนิคเนี้ยมาลองทำ ก็ทำให้ภายใน3วันมั้งที่ก่อนที่จะปิดก่อนที่จะหมดกันยายนน่ะซินก็โทรอย่างเงี้ยแหละ3วัน ประมาณเนี้ยแหละค่ะแล้วก็เขาก็ตัดสินใจที่จะนักเรียนก็ตัดสินใจโอนเงินเพราะซินบอกว่าต้องโอนภายในวันที่31นี้เนาะก็โอนเข้ามาอีกประมาณ 25,000 รวมๆเดือนนั้นก็ประมาณ 42,000 45,000 ประมาณนั้น 42,000 ใช่ค่ะก็โอเคไงรอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้า 20,000 นี่อาจจะช็อกอาจจะแบบนิดนึงค่ะติดขัดเลยอ่ะใช่ ซินเพิ่งเริ่มเรียนเมื่อเดือนตุลาคมนะคะเริ่มประมาณเดือนตุลาคมเดือนที่แล้วคือพอเริ่มเรียนปุ๊บซินก็โอเคได้ไอเดียแล้วว่าเราต้องใช้วิธีการเนี่ยในการเพิ่มดึงดูดลูกค้าเข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราอะไรเงี้ยนะคะจำนวนคือ18คนแล้วก็ปิดได้ประมาณครึ่งหนึ่งอะประมาณ8คนประมาณ8คนครูติน่าเขาจะพูดประโยคนึงก็คือ the less you talk the more you close ใช่ไหมคะก็คือพูดให้น้อยแล้วฟังให้เยอะขึ้นไอ้ตรงเนี้ยแหละคือจุดแบบปลดล็อกเลยว่าแบบฟังฟังถามฟังให้เขาปิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกคนแรกคือแบบคุยไปชั่วโมงแล้วก็แบบอ้าวปิดไม่ได้
เออ
<laughs> คนที่ปิดได้ก็คือหลังจากที่เอา skill ของครูติน่ามาลองปรับ เนาะแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปเพราะเราจะแบบเก่งมากผมแบบต้องไปขายเขาเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมค่อยๆปรับมาเป็นลองเป็น step เนาะแบบ15นาทีแรกต้องทำยังไงต้องค้นเข้าไปถึง pain point ของเขาแล้วก็ ขายของตรงช่วงกลางใช่ไหมคะแล้วก็15นาทีสุดท้ายก็คือเหมือนตอบข้อโต้แย้งลูกค้าส่วนใหญ่คนที่โทรมาก็จะติดเรื่องราคาแหละใช่ติดเรื่องราคา เราก็ต้องเตรียมรับมือว่าเราจะทำยังไงให้อย่างน้อยคือเขาโอนเงินมัดจำมาให้เราให้ได้อะใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแหละมันคือการที่เราต้องฟังเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเราแคร์เขานะคอร์สเขามันช่วยเขาได้จริงๆนะถ้าเขาไม่ซื้อเนี่ยคือแบบคุณจะต้องพลาดโอกาสอะไรอีกมากมายในชีวิตนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยที่เราต้องช่วยเขาอะแล้วก็มาถึง payment plan ตรงนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไม่วางแผนให้เขาตรงเนี้ยค่ะเขาก็จะหลุดอะก็คือเขาอาจจะไม่กลับมาโอนเงินให้เราเนาะ คือคนเราไม่ชอบถูกขายเนาะแล้วก็เซลล์ส่วนใหญ่อะเขาจะพูดเยอะแล้วก็ยัดเยียดว่าของเราดีอย่างนั้นของเราดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องพูดให้เขาพูดเองอะไรเงี้ยอันนี้คือจุดที่แบบใช่เขาต้องบอกว่าคอร์สเรามันจะช่วยเขาได้ไอ้ตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่รู้เลยว่าแบบมันทำให้เรา ขายตัวเราเขาเรียกขายตัวมันเองอะค่ะ ถ้าเราคิดที่อยากที่จะไปถึงเป้าหมายเราเนาะมันก็คือต้องลงมือทำและทำทุกวิถีทางให้สามารถที่จะช่วยลูกค้าของเราได้นะซึ่งวิธีการนี้เนี่ยซินจะทำต่อนะเพราะว่าซินรู้สึกว่ามันช่วยลูกค้าเราได้จริงๆเพราะว่าอย่างน้อยอย่างที่ซินบอกว่าเขาตอบคำถามเราเนี่ยเขาก็ได้ตอบตัวเองด้วยเขาชัดเจนในตัวเองมากขึ้นแล้วเราเองก็ได้ฟังลูกค้าแล้วก็เอาข้อมูลนั้นนะคะมาทำคอนเทนต์ต่อว่าเฮ้ยลูกค้าเรามีปัญหาอะไรเราจะทำอะไรให้มันทำคอนเทนต์ offer อะไรให้มันตอบโจทย์กับลูกค้าของเราด้วยเราได้ฟังลูกค้าด้วยตรงนี้แหละซินรู้สึกว่ามันมากกว่าแค่การแบบเราจะไปขายเขาอะ